อัปเดตมือที่สอง ของน้อง TL เป็นยังไงบ้างคะ
เอา เอามาแลบลิ้นไปพร้อมเลย
อาการก็ดีขึ้นแล้ว
หืมคนป่วยเป็นยังไงบ้างคะ
หน้าขาวเหมือนเดิม
นะคะเหมือนเดิม
แต่ตาบวม
ตาบวม อ่า น่าจะบวมให้น้ำเกลือ
แม่และกับพ่อไข่
อืม น้อง TL ไข้ติดเชื้อ
ไข้ติดเสื้ออหย่างไข้ติดเชื้อ
<laughs> ไข้ติดเชื้อน้อง TL น่าจะได้เมื่อบ้านเร็วๆนี้เพราะว่า
เอาพ่อเมื่อกี้นี่ น้องแลบลิ้น
ไข้ ลดแล้วบ่มีไข้แล้วแม่นบ่
แม่ แลบลิ้นให้หยัง
แลบลิ้นนี่เลย อืม
<laughs> แลบลิ้นใส่เอื้อยอยู่อะ
เอา
หืม
แลบลิ้นใส่ปากกับลุง
เฮ็ดหลายแนวทำไม
เฮ็ดเป็นลายแนวแท้เด้ผู้มือนี่
ใจดีครับก่อน เอามาแลบลิ้นให้ป้ากับลุงยังไงบัดนี้ยิ้มให้ป้ากับลุงจ้ะเฮ้ย
เอาเข้าไปเร็ว
แลบลิ้นเป็นหลายแนวมาเนี่ย
เอา
หลายแนว
เอาเข้าไปเลย ตีเลย
แลบลิ้นยังไง เยอะเยอะเยอะหมวยเฮ็ดหลายแนวนี่
ไปฮัดมันแต่ใส่เฮ
เออ จุบจิ
ยึดเลยยึดเลย
จุบจิจุบจิยิ้มยิ้มยิ้มแม่ยิ้มหวาน
ยึดเลยเอา
หลายแนวใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย อืม
เจ็บลิ้นบ่คือแลบลิ้น
เอาลิ้นหน่อย
ซึ้นแล้วน้องที่เอากะใกล้สิได้เมื่อบ้านแล้วนี่
จะเบิ่งอาปากว่าเบิ่งงูเจ็บลิ้นอยู่บ่
เบิ่งทุกคนบ่ได้หลับบ่ได้นอน
เจ็บลิ้นอยู่บ่คือแลบลิ้น
เบิ่งตาแม่ด้วยนี่
จุบจุจุบจิจุบจิจุบจุ
ถึงเลี้ยงลูกน้อยถึงห่วงลูก
ตาเราบวม
อืมใกล้สิได้เมื่อแล้ว ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ อ่าเด็กน้อยไปโรงเรียนบางเทื่อกะอันเหนียวจังซี่เนาะ อันเหนียวเพราะว่าเห็นเป็นหลายคนอยู่เด้
ครับกินน้ำน้อย
เด็กน้อยเออ
กินน้ำน้อยแล้วก็ แล้วก็เวลา เวลาปวดเหี่ยวแล้วก็บ่ไปเหี่ยว
แม่
ห่วงเล่นแล้วก็อันไว้เด็กน้อย
บางที่ บางที่ครูก็ร่วมแล้วก็เวลาให้ฉี่บ่ฉี่หั้นนะแล้วบัดนี้ขอไป ขอไปก็อาจจะไม่ให้ไป หรือว่า อาจจะไม่ไปจังซี้นะเพราะว่าตอนให้ไปเหี่ยวมันยังบ่ปวดหั้นนะพอปวดแล้วบ่กล้าไปจังซี้นะมันก็
อืม เนาะคือเห็นหยังจังซั่น
บางอย่าง
หลายเด้อ
จุบจิจุบจิ
เบิ่งตาผู้ใดก็บ่ได้นอน ตาจนโกนจนซูมเบิด
แลบลิ้นเอแอล
ถึง
เอาแลบลิ้น
อย่าง
เลี้ยงลูกน้อย
ใช่บ่ล่ะ อุ้ยแลบลิ้นยังไง
ดูนะ
มีจังได๋ใส่เบิ่งดูลิ้นน่ะ
ไปฮัดมาแต่ไสนี่ฮะ
เจ็บลิ้นบ่
เออ
ตีเมียเลยวะนี่
อืม
ไปฮัดมาแต่ไส
จุ
ลิ้นนั่นแฮะ
จุบจุจุบจิ
บ่ได้พาเฮ็ด
อื ม มันบ่หยังหรอก
คุณหมอมาทำอะไรคะ
ฉีดยา
ฉีดยามาเอา น้ำเกลือออก เพราะว่า ตาน้องที่เอาบวม คุณหมอก็เลยมาเอาออกให้
อืม
เหลือแต่เข็มแทงไว้
กินกินข้าวได้ก็เลยถอนน้ำเกลือ กินเองได้อยู่
กินเองได้แล้ว อาตาเอ
ไม่อย่างหรอกหืม
อืม
หมอมันเป็นเทปลูกเทปมันติดไว้
อืมบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็เซา
เออ เป็นเทปติดนะลูก
แม่ก็ไม่เขียนเหมือนแม่
อืม
อะไปจิไปจิไปจิ
เย็บโดนเข็มแดงวะหายแล้วนะ
ฉีดยาบ่
จุบจุบจุบจี
ฉีดยาคือแอวอยู่บ่
พ่อเมื่อกี้น้องให้กำลังใจอันนี้
ฮะ
มา
บ่ น้องให้กำลังใจอยู่บ่ มีน้องให้กำลังใจอยู่อีกแป๊บเดียวก็เซาดอก เนาะ
มันชี้แล้วบอกแม่ได้ให้ไป แม่พาไปชี้ใส่กับปุกไปให้คุณหมอได้
ชี
ฮะ ตรวจแล้วบ่ ไป
เอาเห็นหน้ายังจั่งซั้น
ชี้ไปไปชี้ละ
กำลังคันเหือก เคี้ยวสิออกบ่อั่น
ออกกี่เดือน
หึ
ออกกี่เดือน
บางคนก็หกเดือนก็ออกแล้วเดะ
ชื่อว่าอะไรละ
อ่า ที่เอวนะ คือว่าเกือบขวบพู้นล่ะจั่งออก บางคนก็แปดเก้าเดือนก็ออกมันแล้วแต่คน
จุปจิจุปจิ
บางคนก็หกเดือน
อืม
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวคันเหือกนะ
เอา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 ตีพ่อยังมันเนี่ย ตีพ่อยังมันเนี่ย
คิดฮอดพ่อก็เหี่ยวเมื่อคืนนี้บ่นอนบ่
อืม อืมคิดฮอดบะอืมคิดฮอดบะ
ฮะ ดูดโปมือเอาออกไหมหั่น
ปากกับลูก
เอาเครืออันนั้นมาใส่บ่ เครืออิหยังเกาะ คมๆนะ อมดีลายมือนะ
ปกับลุงคุณหมอเปลี่ยนให้ไอแล้วว่ามีน้ำเกลือแล้ว
อืม ตาบวม
ถ้าบวมคุณหมอก็เลยเปลี่ยนออกให้
จ๊ะเอ๋
อืม
จ๊ะเอ๋ เอาดึงหูนะเอาคาดวันนี้ละ <laughs> คาดวันนี้ละ
แต่เปลี่ยนจะปกับลุง
บ่รู้เรื่องเอ้ยเนาะผู้ใดพาแลบลิ้น นะนั่นสิเฮ็ดอีกแล้วหั่น
เออ
อืม
<laughs>
สองจอม
ผู้บ่าวสองจอม
วาวจบ
ต้องห่วงแล้วนี่
จูบจูจูบจีใช่เอลอยู่ใช่เอลเด้
วางบ่ได้เลยแล้วนี่
เอลอยู่ใช่เอลเอลเด้
แต่นี่ก็ยังไปว่าซั่นอยู่เรือนนะ
อืม อืม
บ่อยู่ซื่อๆเด้นี่
เอลเด้
อืม
อืมเอลก็จะได้เมื่อบ้านแล้ว
ครับ
เอาชี้ไปให้คุณหมอ
ครับ
ชี้ไปให้คุณหมอแล้วก็มื้ออื่นตรวจอีก
ครับ ครับอุ้ยขานะ
ขาใหญ่
ขากับแขนนะ
ขาใหญ่แห่งโคกหนองนา ฉายาอ้วนขาใหญ่ครับผม ชื่อจริงชื่อน้อง
เจตพล
น้อง แอล ที เจตพล ครับผม โอ้ นักมวยวะนี่
นั่นนั่นนั่นลิ้นนะนะ
เป็นนักมวยวะนี่โอ้
พันเหือก
โอ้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 
เอาอิหยังให้กะกัดว่าซั่น
อืมอืมอย่ามากัดพอนะ กัดพอนะ
บางเทื่อก็ดึงมือเขาพุ่นขึ้นไปกัด กินองุ่นบ่แม่เอาองุ่นให้ กินบ่
อืมอืมอืม
กินองุ่นเนาะแม่เอาองุ่นให้ก่อนเด้อ
อืม
กินบ่นี่ กินบ่นี่
อืม
เฮ
อื้ม
กินบ่นี่ คุมื้อนี้บ่ต้องย้านก้างบ่ต้องย้านหยัง อู้ก็บ่ต้องกลัว เดี๋ยวเอาใส่หมากไม้ให้กิน
อืม
ขอบคุณครับ
อืม อืม
ขอบคุณครับก่อน
อืมอืมอืม
ขอบคุณครับ
เอาละเอาละเอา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 ไม่ได้ละ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณครับ เอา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  อุ้ยอุ้ยคุณน่ะ
อืม อืม
แซ่บเอาบัดนี้
อืม
ถ้าเบิ่งเพิ่นส้ม
อืม เออ
กัดให้มันแตกเลย
อืมอืม เป็นไง
ชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ย เนี่ย
ส้มเด้
เดี๋ยวลองรสชาติใหม่แต่ว่านอกจากนม อืม
เขาบ่ค่อยกินปอนก็ได้ ตายตายส้ม
อืม อืม
แซ่บปะ
เดี๋ยวลูกได้ปะ เออว้ายหวานว่ะ
กินองุ่นกินมักส้ม
เออน้ำจิ้มไหลละ หวานว่ะ
แซ่บปะให้แม่กินไหม
ส้ม
น้ำจิ้มไหลน้ำจิ้มไหล
โอ้โอ้โอ้ส้มแน่นี่
อืมพ่อมมีใส่พ่อน้ำจิ้มไหล
ส้มแน่
เอาเอาน้ำส้มป่ะ
ฮะ
ใส่อะไรได้ใส่ส้ม เจ็บท้องเลย
บ่เป็นหยังให้ ให้กินมื้อละ หน่วยสองหน่วย
โอ้ยน้ำจิ้มไหลอ่ะ
น้ำองุ่น
เอาพาออกมาไหม
น้ำองุ่นนั่นน่ะเหรอ
จับปะ ติดปาก
ให้แม่กินได้นะ โอ้ยแม่ยากดิ เบิ่งนะ เบิ่งนะ ให้แม่กินได้แล้ว แซ่บบ่
ผู้ชมเด้
ขอ
ไหลตก
ขอ ขอ <laughs> โอ้มีตับแล้ว ขอ
อืม
เฮ้ย อยากกินเป็นแท้เด้ อยากกินเป็นแท้เด้
อืม
นี่อากินซะสนะ คนบ่อยู่ซื่อๆ บ่คืออยู่เรือนแล้ว อยู่เรือนทางดิน ทางดินทางไป
พื้นที่จำกัดลูก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยเอ๊ะ อืม คนอหย่างบ่อยู่ซื่อๆเสียเบิ่งเนาะ
คนดื้อ
โอ้ย
เบิ่งก้นเพิ่น
ปวด ปวด
หวาน เอ้ย เอ้ยกินดื้อๆกินดื้อ
พ่อสินอนจังไดพ่อสิได้นอนนี่หึ
ๆกินดื้อๆเอานอนไงเงี้ยมึงเดิน มึงตีน มึงขา
แล้วไงกัน
ความดื้อนี่สุดยอดอยู่นี่ แม่นบ่นี่ กูนะ
เอาเอายังมาเลย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย ก้นบอกอยากเลยนะ
มากวนหมู่ซื่อๆเด้อนี่ แม่นบ่นี่
จอมกวนมือ
หืม นอนลงมานี่นะ
นอนกอดกัน
อ่ะนอนนอนรักกันรักกันรักกัน
ให้เรานิ่งๆจะ
อ่ะรักกันรักกั
นิ่งอย่างนาทีเดียวพ่อขอนาทีเดียวพ่อ
น
ขอเรานิ่งๆนาทีเดียว
ห้ามติง ห้ามหมอ
แล้วนับหนึ่งก่อนหกสิบ นาทีหนึ่งเลย เอาที่เอานับ
กินมือแล้วยืดแล้วบัดนี้ เออ
อืม โอ้หอดนาทีอยู่ดอกบัดนี้
คันได้มือละ คันได้นิ้วโป้ละ บอก อะไร อะไร นั่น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 กินตูตูกันกันนะ กัดตูตูกันนะ ตูตูกันนะ กินตูตูกันนะ กินตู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 อ่ะปูไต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 
น่ารับใช่ไหม
ปูไต
น่ารับใช่ไหม
อ่ะปูไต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 ตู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  อ่ะตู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  โอ้ยกินยังไรนิ้วแท้เดี๋ยวนี้ หึ อ่ะปูไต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  อ่ะปูไตตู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  อ่ะปูไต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  อ่ะปูไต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  อ่ะปูไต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  คนบ่อยู่ซื่อๆ
อืมนอนมาเลย
อือ
นอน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 
อย่าดึงออกไหมล่ะ
พ่อก็นอนมานอนนะ
นอนเด้อนอนเด้อไผสิหลับก่อนกันเด้อ
นอนนอนมื้อแรกพ่อเฝ้า พ่อเฝ้าเอื้อยมื้อแรก
นอนเด้อ
มานอนเปลี่ยนกันนะ
คนป่วยแล้วเด้
เที่ยวก็นอนลูก เที่ยวก็นอนน้องก็นอน บ่เซาเด้อคันบ่นอนน่ะ
ไผสิหลับก่อนกันนี่ หืม ผู้ใดสิหลับก่อนกันนะ เรานอนแล้วแล้ว
อืมพ่อล่ะสิหลับก่อนหมู่
อยากจะ
อืม พ่อหลับก่อนพ่อชนะ
อยากจะนอน
เธออยากนอนบ่นอนนอนนอนแข่งกันแข่งกันว่าจะหลับก่อนกัน
บึนบึนไป บ่อยู่ละ บ่อยู่ละ จี้ ได ได ผู้ใดวันลีคะนะ ผู้ใดวันลีคะนะ ใจหายละ ใจหายละ บูเขารับเขานอนบ่นอนบ่นี่ฮะ ฮะ สิบึนไปทางไหน พูนน่ะ สิบึนไปไส
ตกลงนี่บึ๊บมาเดียวเลยตรง
ฮะ
หัวบึบเลยหัวปกเลย
สิบึนไปไส สิบืนไปทางใดหมู่เขารับใครนอนเนี่ยฮะ พูดนะ
มาต้องหกปึ๊บ
ไปเก้งแหง ไปเก้งแหง คนป่วย สิเมื่อปะแล้วเด้อวันนี้เด้อ
จ้า
นี่ปะกันเด้อวันนี้เด้อ
จ้า
คนป่วยคิดดื้อแล้ว
คนป่วยขี้ดื้อแล้ว มื้ออื่นจะมาหาไหม
โอ้ยชิเมื่อปลาพ่อหรอวะเนี่ย
พาน้องเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งซานก่อน
ทำไมพ่อชิเมื่อปลาพ่อหรอบ่
เด้อ
ทำไมพ่อชิเมื่อปลาพ่อก็ได้เอาหรอวะ
นี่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 คนป่วย
ชิเมื่อปลาพ่อก็ได้เอาหรอวะโอ
คนป่วยดื้อ้เก่งแล้ว
แอวอยู่พ่อโอ้ยไปยมเมื่อยนะลูกยมเมื่อยนะ
เดี๋ยว มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะจั่งสิได้เมื่อ มื้ออื่นก็ยังบ่ได้เมื่อ มื้อฮื้อพุ่นล่ะเนาะ
เรียกว่าครับ
ของขวัญวันเกิดบ่าวนิพนธ์มื้อปีนี้
เป่า
ฟ้ากลูกสาว เดี๋ยวจ้าไม่พอกันไม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์
ลูกสาวให้ป่วยก็พ่อละ
กดแชร์ กดซับสไครบ์
ของขวัญวันเกิด
เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้อง TL เนี่ยเด้อสบายด
สวัสดีค่ะ
ี
บ๊าย
เอาไม่เป็นยมเมื่อยไม่ได้ไม่เป็นยมเมื่อย
บ๊ายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บ
กลับบ้านกันเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
โอ้ยกำแพงพ่อจะไปแล้วหมออย่าให้เด้อมาแรงเด้อ
ครับมันนะ
เออพออยู่เป็นมวยแอลเนาะเดี๋ยวแอลเศร้าแอลไป แอลมาหาเนาะอืมคุยกันว่ะ
นี่นะ
อื
โอ้ยคิดฮอดแฮง
ม
คิดฮอดแฮงมื้ออื่นมาหาไหมไป
โอเค โอเค
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
าย
บายบาย
ยจุ๊บจุ๊บ